แขนงอขาเอาขาเข้ามาก่อนเออเข้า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 ระวังระวังระวังเข่าเข้ามาเลยเออมือมือมือระวังมือระวังมือ พ้นบ่นี่พ้นบ่ เออเอาปลายนิ้วจะบ้าตายอ้อยเอาอีกแล้ว
lightkira channel เออ เยอะ สวีดัสสวัสดีสุผู้สุคนเด้อครับยังอยู่กับผมสุดหล่อกามเทในเกม Perfect Pose โอ้เย่เอโยโอโยเย่เย่
สวีดัสสวัสดีทุกคนครับก็อยู่กับผมพี่ลุงหนึ่ง lightkira channel ครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Perfect Pose เกมที่เราจะต้องขยับขาแขนแล้วก็หัวทุกสิ่งทุกอย่างให้พอดีกับช่องที่มันเป็นป่องพุ่งมาหาเราแล้วก่อนจะไปรับชมกันที่ติดตามผลงานลุงมานานให้กำลังใจกันง่ายๆเด้อตอนนี้เลยขอลองกดไลค์จากเธอหนึ่งแบบว่าให้ชื่นใจนะส่วนใครที่เพิ่งมารับชมยังไม่มั่นใจว่าถึกใจหรือเปล่าเบิ่งไปสักพักถึกใจตอนใดค่อยกดตอนนั้นครับ เอ่อนี่อะไรครับเนี่ย หืมคืออะไรกัน เฮ้ย มีการเปลี่ยนทรงป้าเปลี่ยนสีทรงในซับนี้เจ้าก็เอาตีโอ้ไปจะถูกจะแพงใส่แดงไว้ก่อนเขาว่าแล้วตรงนี้คืออะไรกันอะ เอออย่าบอกนะว่า อุ้ยว่าเหรอตัว <laughs> เออเออ เออ ฮึบมา ขึ้นไป ปึ๊บเมื่อมีป้ายมาชูแขนขึ้นใช่ไหมข้างหนึ่งอ่าแขนนี่ชูขึ้นปึ๊บ แล้วยังไงต่อ อ่าตรงนี้ก็พอยนี่ไงนี่ไงปั๊บมาอันนี้พอยพอยขานิดนึงพอยขานิดนึงน่ารักน่ารักนี่พอยขาน่ารักด้วยเป็นไงอ่ะเอวเอวเอวโยกหน่อยเอวโยกหน่อย อ่าสวยงามมับโอ้พอยขาด้วยเป็นไง เออผ่านจึงเยอะจึงเยอะโยเต้นเต้นผ่านอย่างง่ายดาย ไปไปต่อเฮ้าก็ตกบันไดก่อนนะนี่ฮะไหนดูซิ มาแล้วเฮ้ย ทำข้างบน เราก็ยกเอ่อแขนขึ้นอย่างนี้นี่ยกแขนขึ้นโชว์กล้ามโชว์กล้าม อ่าแล้วก็อย่าลืมพอยขาข้างนี้พอยขานี่พอยขาด้วยไปไงเออได้หรือเปล่าวะเฮ้ย ชนปะเนี่ยชนปะเนี่ยทางขวาชนปะเนี่ยอุ้ยเกือบชนโอ้ยเกือบโดนนิดเดียวรอดไปได้เฉยนี่เออสำเนียมันบอสมเมนหรอครับอารมณ์บอจอยอารมณ์บอจอยโอ้ยท่าเมื่อกี้ใครเกิดทัน บอกบอกเลยว่าเด็กยุคเก้าสิบนะครับเลเวลที่สาม ไหนดูสิ เอ่อก้มโค้งเก็บเห็ดได้เลยแท็บมาเราเอ่อปีนหันข้าง เออไม่ใช่หันหันไม่ใช่เออเอออ่ะท่านี้ก็ได้อ่ะท่านี้ท่านี้ปึ๊บปึ๊บ up up เก็บขาเก็บขาเข้ามาเก็บขาเข้ามาลูกเก็บขาเข้ามาเอียงคอหน่อยเอียงคอหน่อยอ่า โบ๊ะเออสี่จุดเต็ม <laughs> ลาก่อน อ่ามึงให้เข่าหัวแตกเลยมันเออ โอ้ตัวขึ้นไปใหม่เหรอโอ้โห ให้ตายจินะฮะต้องเริ่มเลเวลหนึ่งใหม่เลยผมนึกว่าแบบขึ้นไปแล้วก็ได้เลยโอ้โห เลเวลหนึ่งใหม่เอามา ไป อันแรกมันบ่ยากหรอกครับไอ้มารอบนี้เราก็ ทำการเบ่งกล้ามชูข้างบนนี่แล้วก็เข่าชิดกันแล้วก็จะพอยขาเนี่ยพอยขากลางอากาศเฮ้ย ท่านี้ท่านได้แต่ใดมา เอียงเอียงขวาหน่อยเอียงขวาหน่อยอ่าเอียงขวาหน่อยเดี๋ยวหัวโดนเดี๋ยวหัวโดนวับคะแนนผมต้องสูงขึ้นนะครับเนี่ย <laughs> ไม่ไงคะแนนดีขึ้นไปแล้วเตะเตะเตะเลเวลสาม มาแก้แค้นหน่อยมาทีนี้เราหันข้างใช่ไหมแล้วก็ก้มตัวลงไม่ใช่ก้มก้มตัวลงยืดแขนมายืดแขนมาแขนนู้นด้วยแขนนู้นด้วยก้มด้วยอ่าก้มหัวลงใช่ไหม เอ่อโอเค เอ่อเอาตะกี้ไปไหนแล้วไปทำตะกี้ละเออเอาตะกี้สั่งให้ทำแล้วไม่ใช่เหรอเอาเดี๋ยวก่อนเอาเอาแล้ว cancel เฉยเลยอะไรวะ มันจะขึ้นมาได้คือลงไปใหม่ครับสุดหล่อบับ อ๋อยังไงผมสามารถกด C ได้ทุกคนนี่ไงโอเคผมลืมดูนี่อย่างงี้ก็ง่ายๆเลยเราดูมุมนี้แล้วก็สบายอ่ะอ่ะอ่ะโพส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 โอเค เดี๋ยวมองไม่ค่อยเห็นมีประสบการณ์แล้วไปเลย โอ้โหทาดีใจมามาปะดาดา เลเวลสามรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่เนี่ยเรามีเทคนิคแล้วนี่ปั๊บเราก็ทำอย่างนี้เออเราก็หมุนตัวใช่ไหม ไม่ใช่เราหมุนตัวกด Q อ่าแล้วเราก็ก้มลงก้มลงเร็วๆเร็วๆก้มก้มคอลงก้มตัวลงอีกก้มตัวลงอีกอ่านั่นแหละสวยงาม <laughs> ผ่านไป ฮะเอ้าเดี๋ยวตรงขาพี่เหรอเพิ่งเห็นไอ้สามแยกมาแต่เมื่อไหร่โอ้โหมันเรียงกับพื้นมันมีหรอไปเห็นว่ามีสามแยกเอื้อ อ้าวตัวเหลืองเลยมึงเอ้ย น้องขมิ้น สวัสดีครับผมชื่อขมิ้นครับพี่เลเวลสามขมิ้นกลับมาแก้แค้นแล้วพุ่งเข้ามาเลยนี่เขาแก้มองนี้ปั๊บเราก็หมุนตัวมองนี้ปั๊บนี่เราเอียงไปเบิร์ตโตเลยจังสี่ก็ได้ดีดีขอให้พ้นใช่ไหมเออดีดีเอียงตัวนี่ขาก็ไม่โดนโอ้โหไอ้มือมือมือกับโดนอ่ะเก็บก่อนโอ้ท่าเป็นไงสุดยอดมาสบายสบายเข้ามาเลยเออแค่นี้เหรออะนิ้ว โดนนิ้วชี้โอ้ยหามือเอ้ยคือมากำมือไว้เนาะ อ่ะกลับมาใหม่เร็วสามสิพาดมาเนาะมือนี่กูมาขมิ้นสู้ๆลูกสู้ๆอ่ะไปทีนี้ลูกก็เอียงตัวไม่ต้องเอียงได้ไหมหรือหรือเอียงเลยเอียงไปเลยอ่ะเอียงไปเลยระวังเท้าระวังเท้าลูกระวังเท้าเท้างอขึ้นมาเลยลูกงอขึ้นมาเออหัวระวังหัวหัวเชิดหน้าด้วยเออเนี่ยท่านี้สวยละเดี๋ยวไม่ได้คะแนนให้มาเต็มส่วน <laughs> ท่านี่แหละสุดยอด <laughs> สบายมากนี่เป็นไงคะแนนผ่านปะผ่านปะโอ้ยสบายมากนี่โอ้ท่าเต้นว่ะเออสวัสดีจิ๊บจิ๊บครับพี่ <laughs> ไว้ใจขมิ้นแต่เลย <laughs> ท่าเต้นอะ ได้เออเธอไว้ใจ ซับนี่ง่ายๆครับง่ายๆอู้แดดเผามันโตเหลืองมาเลย <laughs> เผายังไงให้เหลืองวะเลเวลสี่มาแล้วไหนดูสิ โอ้โหเดี๋ยวอย่างนี้เลยก้ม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 เลยตัวตัวก้มเลยตัวแขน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 โอเคแขนแขนมานี่ เชิดคอขึ้นหน่อยฮึบเฮ้ยสวยงามเป๊ะเป๊ะเลย มา จิบจิบมับ เฮ้ย เลเวลสี่มันก็ยังไหวครับอาจารย์ต่อไปเลเวลที่ห้า ไหนดูสิมาเลยฮึบเฮ้ยท่าไหนวะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยไม่รู้แหละเอาขาเข้ามาก่อนอุ้ยอุ้ยเอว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 เข้ามาแขนแขนระวังแขนชูไปแขนชูไปข้อศอกข้อศอกระวังโอเคไม่น่ามีอะไรโดนขอให้พ้นไปก่อนหวังว่าจะได้คะแนนผ่านนะครับ คะแนนผ่านขั้นต่ำหรือเปล่าโอ้สำบายจ้า โอ้ยสุดยอดเลยครับมินนะโอ้ขาบินส่งแดงเดินเฉยๆแล้วตกบันไดเดี๋ยวยุ่งเลยนะเลเวลที่หกมับเฮ้ยอันนี้ขาระวังขาขาอะไรขาเลยอันนี้แขนพลอยขึ้นมาฮึบแล้วก็เอี้ยวตัวเอี้ยวตัวมาอ่าเอี้ยวตัวหนึ่งเฮ้ยมือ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 พลอยนิดนึงพลอยนิดนึงอ่าท่านี้ผมว่าได้ไม่น่าติดเลยนะ โอเคไป เบ่งกล้าม <laughs> เฮ้ย ไว้ใจเขาไม่ได้เลยนี่ล่อนเอเมลอนเมลอนเลยโอ้ยเมลอนเมลอนเลยมึงระวังหงายหลังเลยหงายหลังนะครับมินมึงเลย <laughs> ต่อไปเลเวลที่เจ็ด เอาละเตรียมตัวตั้งสติดีๆมับ อ่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดียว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 โอ้โหมีพลังด้วยนี่ไงเอี้ยวตัวรอเลยเฮ้ยไม่ใช่เอี้ยวตัวเอี้ยวตัวเฮ้ยโดนปะวะโดนแน่ๆเลยเฮ้ยโดนไหมพ้นไหมพ้นเป้าโดนไหม เออส่งติงโดนส่งติงครับพี่ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกาะได้ไหมเกาะไม่ได้เหรอครับมินไม่ เปลี่ยนตัวเลยแล้วกันมานี่น้องขมิ้นพักไปเลยเดี๋ยวเจอน้องบูน้องบูรพา <laughs> มาสบายมากเดี๋ยววันนี้ผมจะจัดการให้เรียบร้อยไว้ใจบูรพาได้เลย <laughs> ดูท่าโพสก่อน <laughs> โอ้ยท่าของแม่ <laughs> สำเนียมัน easy ครับเฮ้ยอ๋ออันนี้ไม่ยากแบ่งกล้ามสินะครับห้อยขาแป๊บหนึ่งนะเอ้ยท่านี้สวยฮะ ว้าสบาย เลเวลสามกันนะมับ แล้วก็ ระวังระวังขาขาขาไม่ใช่ถึกนะขานะขา นี่งอขึ้นมาเลยนี่ แล้วก็เอี้ยวตัวเอ้ยก้มตัวลงมา ฮึบอ่ะดูผมซะก่อนนี่ <laughs> ท่ายากเลยบุรพา <laughs> คะแนนจะผ่านไหมคะแนนไม่ผ่านเวนเอ้ยเล่นได้ยากคะแนนไม่ผ่านอ่ะแก้ตัวแก้ตัวแก้ตัวเอออ่ะแค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวเออเดี๋ยวเออนี่ก็ เอี้ยวตัวลงมาเอ้ยไม่ได้ขาขาโดนขาขาโดนขาขาโดนเออเอี้ยวตัวมาอ่า โอเค อย่างนี้พอได้บุรพาโอเคท่าเมื่อกี้ไม่เอาเมื่อกี้ไม่เอาคะแนนไม่ถึง <laughs> โอเค ได้อยู่ <laughs> ไปเลยมึง เลเวลที่สี่ก้มโค้งมาเลยเออให้อาริกาโตเตมาส อันแขนแขนแขนได้แขนแขนระวังระวังต่ำระวังต่ำขามีว่าขาระวังขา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 เฮ้ยเข่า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 คู่เข่าคู่เฮ้ยเข่าโดนเข่าโบ๊ะเข่าขวาหามึงเอ้ย เออบูรพาขอลาก่อน เออเออโอ้โหระเบียง มันอาจจะเป็นเพราะสีส่งแล้วผมว่าเปลี่ยนดีกว่าเออสีเหลืองโดดเด่นต่อไปก็ต้องนี่ไงรอบนี้กางเกงสีเหลืองโตสีเขียวหมดเลยนี่ <laughs> เป็นไง นะน้องเขียวสวยของพี่จัดการเลยนี่เอี้ยวตัวทั้งตัวไปเลยปั๊บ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  แล้วก็เอี้ยวตัวลงปั๊บอย่างนี้แล้วก็ชูแขนมาดิ ฮะแค่นั้นก็พ้นแล้วเอ้ยขาขาระวังขาหลบก่อนเออสุดยอดน้องเขียวเสวยมา มับฮะ โอ้โหนิ้วก้อยโอ้โหหามึงเอ้ยนิ้วก้อยกระถือกแล้วบนเอืออะไร เดี๋ยวน้องปิ่นโตแก้ตัวให้เองนะจ๊ะมาเลเวลสามบอกมองนี่พลาดดูบอกใส่นี่บอกเอี้ยวโตสิบอกมับนี่ แขนมานี่แขนมานี่มับดึงมานี่คอลงมานี่ปั๊บปั๊บแขนลงมานี่ปั๊บเอวเอวโตไปอีกปั๊บน้องนิ้วนิ้วนิ้วมือนิ้วมืออ่า แค่นี้ก็น่าจะผ่านแล้วใช่ไหมไว้ใจได้เลยปิ่นโตมาเทื่อแรกฮะ เฮ้ยสุดยอดเลยน้องปิ่นโตนี่เต้นปั๊บ
เออเออสุดยอด เออถูกใจปิ่นโตมากเลยครับ
เอออันนี้อันนี้อันนี้อ่ะอ๋ออันนี้ก้มก้มเด้อก้มก้มก้มมาเจดิปเซเตโบนี่บอก เออเอาไประวังระวังขาระวังขางอมาแน่งองอมาแน่ระวังขาระวังขาระวังส่งติงนะโอเค ไม่น่ามีปัญหาแวบไปเลยเฮ้อโอ้ยท่าเต้นปิ่นโตต่อไปเลเวลที่ห้านะปิ่นโต ตั้งสมาธิให้ดีๆเอ่ออันนี้ต้องทำยังไงครับเนี่ยลืมแล้วเอ่อชูแขนขึ้นงี้เหรอเอ่อแขนขึ้นอย่างนี้หรือเปล่าแมนบวะ ทำไมมันเหมือนจะเอ้ยเท้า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 อุ้ยเกือบไม่ทัน วู้อย่างน้อยก็พลาดช่องไปแต่คะแนนผ่านไหมโอ้ได้อยู่โอ้โต โอ้ love love เลยนี่ซ้ำนี่โอ้สบายโอ้เป็นนวลส่งสีชมพูได้นี่มา <laughs> แต่ไปเลเวลที่หกมาอ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ขาระวังขาระวังขาเฮ้ยทำไมนี่เหมือนมันง่ายๆวะมันง่ายจริงเปล่าวะแขนขึ้นมากอแขนขึ้นมาเฮ้ยเข่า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 ขาเข้ามาโอเคน่าจะผ่านง่ายๆเลย จัดไป มา แวบเอาแล้วเราจะได้ไปไกลกว่าที่เราเคยไปแล้วนะสุดยอดเลยปิ่นโตมาเลยเลเวลเจ็ดปะมาเลยยากตรงไหนมาเบิ่งก่อนโอ้ยท่าพลังขึ้นเต่าอะไรนะบอกแมนบอนี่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 เอลเอลเอลฮึบนิ้วมือนิ้วมือ นิ้วมือพ้นบ่พ้นบ่พอเฮ้ยพ้นหรือเปล่ามันพ้นไหมเออโอ้ใบหูหามึงเอ้ยติงหู <laughs> ทำได้กระติดวะ แค่นี้ก็เอานะ โอ้ยครับไง part นี้ขอตัดจบและพอไว้หม่องนี้ก่อนแล้วกันใครดูคลิปนี้ต่อก็คอมเมนต์บอกกันใต้นะครับ
เดี๋ยวผมจะกลับมาเล่นหรือเปล่านั้นมาลุ้นกันอีกทีนึงแล้วกันนะ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินสวีดัสสวัสดีทุกคนครับ